ภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญคุณของพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายคิลานเภสัชเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอม เดวิส กัลยาณมิตรฐิติพร อิ่มโอชา และครอบครัว กัลยาณมิตร Brandon Liep ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสมรัตน์ เจียวัฒกะ และครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตร Richard Kaiser กัลยาณมิตร Vilai Posten จากนั้นนะครับผู้แทนประธานบุญพิธีสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้น้อมถวายคิลานเภสัชแด่คณะสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์พระมหาประภาส ปภาโส ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร ส่วนในภาคบ่ายได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาบุญส่ง ปรมัชโย ได้แสดงพระธรรมเทศนาออนไลน์ผ่านทางโปรแกรม Zoom เรื่อง ปกิณกะธรรม และการสร้างบารมีของคณะกัลยาณมิตรในต่างแดน ให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายซีแอตเติลได้รับฟัง และนำไปปรับใช้ในการสร้างบารมีครับ